หงส์แดงลิเวอร์พูลกับซัมเมอร์ 2024-2025 และ 2025-2026 ที่ต่างกันเราหน้ามือเป็นหลัง มันต่างกันขนาดไหนเดี๋ยวคลิปนี้จะไล่เรียงให้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ ฟังคลิปนี้แล้วชอบกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะ เห็นคลิปนี้จากทางไหนติดตามทางนั้นนะครับ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการ อยากสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ก็ inbox มาเป็นสปอนเซอร์ช่องได้ตามไลน์ที่ผมแนบไว้ด้านล่างนี้ เช่นกัน ผมพาย้อนไปซัมเมอร์ที่แล้วนะครับ เป็นหนึ่งซัมเมอร์ที่เราได้แต่นั่งพูดว่าลิเวอร์พูลรออะไรวะลิเวอร์พูลไม่เสริมสักทีวะ กว่าจะมีข่าวกับคนแรกๆแบบอย่างเป็นทางการครับ อย่างซูเบเมนดี้เนี่ยไปโอ้โห 60-70% ของตลาดช่วงตลาดแล้วอะแล้วก็ไปได้ประตู1คนไปได้เฟเดริโกเคียซ่าไอประตูนี่ก็ซื้อมาแล้วก็ให้เขายืมเฟเดริโกเคียซ่าก็มาในช่วงท้ายนะครับ โอ้โห แล้วในจะไม่เพียงเท่านั้นนะ ตัวสำคัญสำคัญ 3 ตัวที่กำลังจะหมดสัญญาในปีนี้อย่างเทรนต์ซาร่าฟันไดที่ควรจะ เขาเรียกอะไรควรต่อสัญญาให้มันจบไปตั้งแต่ช่วง ซัมเมอร์ที่แล้วก็ไม่ทำให้มันจบจนคาราคาซังมันกว่าจะจบฤดูกาลเนี่ยเกือบจะจบฤดูกาลนี้กว่าจะจบนะครับและสุดท้ายก็ได้มาแค่2คนแต่ในซัมเมอร์นี้ครับทันทีที่พวกเขารู้ว่าพวกเขาเสียเทรนต์ยังไม่ทำปิดฤดูกาลเลยนะ นัดสุดท้ายของฤดูกาลแม่งยังไม่ได้เตะเลยอะลิเวอร์พูลแม่ง here we go กับฟิมปงเรียบร้อย นะครับและปิดฤดูกาลมาเนี่ยยังไม่ทันไรนะก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลเนี่ยติดต่อบอลหมัดโดยตรงกับเคสของเคอร์เคสและไหนจะยื่นข้อเสนอครั้งแรกและครั้ง2ไปแล้วกับเลเวอร์คูเซ่นกับค่าตัวของเวียต ต่อให้ปัจจุบันนี้นะก่อนที่ผมจะอัดคลิปเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงที่แล้วมันจะมีข่าวว่าเลเวอร์คูเซ่นปฏิเสธไอ้ข้อเสนอรอบที่2อ่ะที่แบบ109ล้านปอนด์หรือประมาณ130ล้านนี่แหละเขาบอกว่าเขาต้องการถ้าจะจ่ายแค่130ลิเวอร์พูลต้องแนบนักเตะมาให้ด้วยคืออันนั้นแพงเวอร์หรือไม่เวอร์เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่การที่ยังไม่ทันไรเลยลิเวอร์พูลปิดไปแล้ว1มีความคืบหน้าอีก2ผมมองว่าแม่งตลาดนี้แบบเดือดมากและผมฟันธงไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้จะได้นักเตะอย่างน้อย4คนคือพวกเขาเสียอยู่แล้วครับเนี่ยตอนนี้คือเขาเสียเทรนต์ไปแล้วแล้วก็เสียไอ้เคเลเฮอร์เคเลเฮอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเราทุกคนแฟนหงแฟนอะไรก็ตามหรือคนดูบอลทั่วไปหรือคนทำช่องรู้อยู่แล้วว่ายังไงเคเลเฮอร์ก็ไปถ้าอาลีซงไม่ไปนะครับเพราะมีประตูมาแข่งเพิ่มอีกคนหนึ่งเนาะก็นี่ครับมีเสียมีได้เพราะนั้นเนี่ยผมมองว่าไอ้ที่เสียก็เสียไปมันไม่ใช่เป็นตัวที่แบบอ่ะเทรนต์เนี่ยสำคัญที่สุดเคเลเฮอร์ก็อาจจะเป็นมือ2นะครับแต่ไอ้ตัวที่จะได้มานี่แหละผมมองว่าเป็นการเสริมที่ถูกจุดชิบหายนะครับตัวแทนเทรนต์ก็มีดีกรีที่ไม่แพ้กันนะครับเคอร์เคสที่จะมาแทนไม่รู้จะโรเบอร์สันหรือจะ ซิมิคาร์ก็ดูดีมีเอางี้มีระดับอ่ะและไหนจะเวียกอีกคือกรณีของเวียกสำหรับผมนะ มันอาจจะแพงก็จริงแต่มันคือการเสริมที่ถูกจุดที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าผมมองว่าตรงกลางของลิเวอร์พูลมีปัญหาที่ตัวเบอร์10จริงๆนะครับการสร้างสรรค์ของโซโบน้อยไปจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการเสริมทัพตรงนี้ถูกจุดและ อย่างที่บอกครับฤดูกาลนี้นะผมเชื่อว่าพวกเขาจะได้ 4 คน ถ้าไม่ได้เวียกพวกเขาจะได้คนอื่นอยู่ดีนะครับผมมองว่าฤดูกาลนี้แม่งลิเวอร์พูลเอาว่ะคือพวกเขาเสริมเบื้องต้นก็เพื่อป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกและที่สำคัญในมุมผมนะการที่พวกเขาทุ่มทุนสร้างแบบนี้สร้างทีมใหม่ให้อาร์เนอร์สล็อตแบบนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะพวกเขาตกรอบเร็วนะครับอย่าลืมว่าเริ่มต้นได้ดีชิบหายนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชนะ7นัดรวดแพ้นัดเดียวคือนัดที่8ที่ไม่โฟกัสอะไรแล้วแล้วสุดท้ายก็ดันไปตกรอบแม้จะบอกว่าตกรอบกับทีมที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้แต่ผมมองว่าอาร์เนอร์สล็อตและลิเวอร์พูลต้องการเสริมทีมให้ดีกว่าเดิมเพราะพวกเขามองว่าเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นพวกเขาต้องแกร่งกว่านี้และพวกเขาจะแกร่งกว่าเดิมจริงๆไม่เชื่อคอยดูนะครับก็ซัมเมอร์นี้ต่างจากซัมเมอร์ที่แล้วจริงๆนะสุดท้ายพวกเขาจะได้ใครบ้างและดีขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ที่แน่ๆครับ4ตัวมีให้เห็นแน่นอนแฟนที่ผูกกดติดตามให้ด้วย